ผลักแอก
แง่
ตอนเราเด็กๆ เวลาเลือดออกแม่ชอบทาแอลกอฮอล์
ทายานะลูก
ยิ่งทายิ่งแสบเราก็ยิ่งร้องดังขึ้น แม่บอกว่าที่แสบก็เพราะว่ายามันกำลังทำงาน
ยิ่งร้องดังเท่าไหร่ก็หายไวเท่านั้น ร้องดังๆ หมดขวดเลยนะลูก
ล้างภาพจำด่วน ถ้าเป็นแค่แผลถลอกแผลสดล้างแผลด้วยน้ำเปล่าก็พอแล้ว
อ้วนก็อ้วนหวยก็ไม่ถูกเอ่ยสุราจะเยียวยาทุกสิ่ง
หมดขวดไปเลยจ้ะ เวนดันหยิบน้ำยาล้างห้องน้ำทำไงดีเพื่อนช่วยหน่อย
กินไข่ขาวหรือนมสิเธอ
ดูละครมาก็เยอะเขาว่าให้กรอกนมกรอกไข่ขาวเอาให้อ้วกแต่จริงๆแล้วไอการกระตุ้นให้อ้วกมีแต่จะยิ่งไปดันพวกกรดทั้งหลายให้ย้อนขึ้นมาเผาหลอดลมซ้ำอีกรอบดังนั้นพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลก็พอจ้าหรือถ้าไม่ชัวร์ก็โทร1367สายด่วนศูนย์พิษวิทยารามาธิบดีค่ะพร้อมตลอด24ชั่วโมงเลย
โอ้ยงูกัดต้องผูกแขนกันพิษเข้าสู่หัวใจถ้างูกัดที่รังสิต
เอาเชือกมาผูกวิภาวดี
การพิษแล่นเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัย
ไม่น่ารอดค่ะหมอคนไข้มาช้าเกินไป
เมื่อก่อนเราอาจเคยรู้มาว่าต้องขันชะเนาะเมื่อถูกงูกัดรัดเหนือแผลไม่ให้พิษแล่นเข้าสู่หัวใจบราบราแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเพราะอาจทำให้ส่วนที่ขันชะเนาะเกิดภาวะเนื้อตายสุดท้ายอาจโดนตัดแขนตัดขาจ้าดังนั้นแค่หาแผ่นไม้กระดานมารองอวัยวะที่โดนกัดผูกเชือกเพื่อให้ส่วนนั้นอยู่นิ่งๆแล้วส่งโรงพยาบาลจำหน้าตางูให้ได้ก็พอแล้วจ้ะ
เชื่อมือขาดแช่น้ำแข็งแช่น้ำแข็งแช่ในถังเบียร์แล้วกัน
คนไข้เอามือมาต่อค่ะคุณหมอปีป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 อ
ไอแช่นะต้องแช่แต่ห้ามแช่อวัยวะตรงๆลงในน้ำแข็งเด็ดขาดเพราะเนื้อเยื่อจะเสียหายต่อไม่ติดต้องใส่ถุงปิดสนิทให้เรียบร้อยแล้วค่อยแช่ลงในน้ำแข็งที่ผสมน้ำเพื่อให้อุณหภูมิไม่เย็นเยือกจนเกินไปส่วนฟันที่ถูกต่อยจนหลุดก็ประกอบกับได้นะแค่แช่ในน้ำนมแล้วหิ้วไปหาหมอฟัน
ต่างประเทศนี่มันหนาวจนทรมานเลย
นั่นสิ
มากินเหล้าคลายหนาวกันเถอะเพื่อน1 ชั่วโมงผ่านไป
ไม่เห็นหนาวเลยโว้ย
True Men Die
กินเหล้าแก้หนาวไม่จริงมีแต่จะหนาวตายเท่านั้นเพราะแอลกอฮอล์ทำให้เส้นเลือดตามผิวหนังขยายตัวยิ่งทำให้สูญเสียความร้อนพออยู่ในที่หนาวคราวนี้ก็หนาวตายกันพอดีเพราะฉะนั้นอย่ากินเหล้าแก้หนาวเด็ดขาดแค่ใส่เสื้อหนาๆดื่มชาร้อนๆก็พอแล้วใครที่สนใจเคลียร์ความเชื่อผิดๆลองอ่านเล่มนี้รับรองว่าไม่ใช่แค่รู้วิธีรับมือที่ถูกต้องกับสภาวะต่างๆแล้วยังได้หัวเราะเอิกอักกับแก๊กตลกที่ทนขำแทบไม่ไหวด้วย